เก็บ คะแนนทุกยก โดยคะแนนกรรมการที่ให้คะแนนนั้นจะพับพับแบบปิดสนิท กรรมการจะไม่ไม่ดูและไม่เปิดไม่เปิดดูฮะแล้วไปยื่นให้เทคนิคข้างล่างเทคนิคข้างล่างก็ไม่ดูเหมือนกันครับคว่ำเอาไว้นะครับ ครบห้ายกค่อยเปิดดูแล้วตรวจว่าใครแพ้ใครชนะชูธงให้เลยครับ
อ่ะ นั่นคือกติกาของสนามมวยเวทีลุมพินีครับขยับเข้าหาครับชัยนรินทร์เตะขวาครับเนี่ยครับยังเดินไม่หยุดโอ้โหคนหนึ่งตัดล่างคนหนึ่งเตะบนนะครับแต่ว่ายังชงอ่อนไปทั้งคู่ครับ ตั้งแขนแทงเข่าขวาครับชัยนรินทร์ครับโยนยัดซ้ายมาซ้ายคืนไป ตีได้ไหม แม่ ตีไม่ได้นะครับกรรมการพิเชษแยกออกมาครับ ถึงตีได้ก็ไม่เกร็งเกร็งหมัดแน่นครับโอ้เล่นงานลำตัวครับเสียงดังตุ๊บเลยครับแล้วก็ไล่ขาเอาไว้ตีไม่ได้ทั้งคู่ครับกรรมการแยก
เกมเล่นเกม เบียดแล้วครับชัยนรินทร์เข้าไปจากคลองในครับตีซ้าย เพชรบัวขาวพยายามฝืนอยู่ครับรออยู่ข้างเชือกกรรมการพิเชษแยกจังหวะก้าวเข้ามาเสียบครับเพชรบัวขาว วงในตีเข้าไป เรียนให้ทราบแล้วครับว่าลูกสวยงามที่นี่ไม่มีคะแนนแล้วครับ คะแนนได้ต้องไม่ฟาวต้องทำแบบตามกฎกติกาเลยนะครับครับก้าวเข้าไปแทงขวาครับต่อยหมัดคืนเหมือนกันชัยนรินทร์ หนักๆแรงๆและยกนี้ วงใน ตีได้ทีเดียวกรรมการแยกครับ ตีไม่ได้กรรมการจะแยก เร่งเกมให้ออกอาวุธกันต่อ นี่คือคู่เปิดหัวก้าวมาแทงขวาและโต้ด้วยซ้ายแต่ว่าลูกจกของทางด้านเพชรบัวขาวเทก็จะเบาลงไปครับชัยนรินทร์ลุกขึ้นมาต่อยหมัดนี่ฮะวางแข้ง หนักๆแรงๆคิดไวทำไว
โอ้หมัดขวาครับเพชรบัวขาวถีบซ้ายเอาไว้ครับชัยนรินทร์ก็ถือว่ามาสู้ได้ดีทีเดียวครับแม้ว่าจะมาเข้าเวรแทนก็ตามครับหมัดซ้าย ถีบซ้ายครับเพชรบัวขาวขยับแทงเข่าขวาครับชัยนรินทร์กดแขนแล้วตีเข่าขวา
มวยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์อาวุธหนักแรงครับหมดยกที่สามนักมวยที่ชกในรายการ ที โอ ท่อน้ำไทยทีโอเกียรติเพชร ถ้า ได้รางวัลดุเดือดคือสรุปในแต่ละเดือนครับ รางวัลพิเศษคู่ดุทะลุจอจะคัดเลือกมวยที่ชกกันสนุกสะใจที่สุดเดือนละหนึ่งคู่รับรางวัลเงินสดจากเครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวิน ห้าพัน บาทหารสองนะคุณป๋อง
ครับ
รับไปเลยครับดุเดือดประจำเดือนครับ ชื่อรางวัลคู่ดุทะลุจอ ฉะนั้นใช้สิทธิ์เลยครับนักมวยนี่ยกที่สี่แล้วครับ
นี่ก็ถือว่าอยู่ในข่ายเลยนะครับเพราะว่าตั้งแต่หนึ่ง สอง สามจนเดินทางมาถึงยกที่สี่ยังออกอาวุธกันไม่หยุด พยายามจะอัปคัดซ้ายครับตีเข่าขวาไปเข่าขวาครับขวาเด้งคืนครับชัยนรินทร์ครับโอ้โหสู้ได้ดีเหลือเกินครับวันนี้ชัยนรินทร์
เพชรบัวขาวนี่มันเน้นเข่าเป็นหลักก้าวเข้ามาเสียบได้โดนขวางเอาไว้ครับ มาเอาคืนกันยกแทงเหมือนกันครับชัยนรินทร์
ตีเข่าขวามาครับอืมจะตีขวาเสียบเข้าไปครับท้ายครับ แทงเข่าขวาครับเพชรบัวขาวครับมาได้ทีขยมเจอเข่าขวาโต้จากชัยนรินทร์
เล็ง เน้นเข่าครับเพชรบัวขาว เข่าขวาเป็นหลักพยายามกันไว้ก่อนครับชัยนรินทร์ คู่แรกคู่เปิดหัวของเราร้อยยี่สิบห้าปอนด์ครับเวทใหญ่พอสมควร ก้าวตามเข้ามานี่จับอีกแล้วครับวงในกอดคนละข้างฮะ ขึ้นบนนี่ยากหน่อยแทงครับดอกนี้ฮะ แทงอีกทีเอาหมดยกที่สี่ ติดต่อโฆษณามาได้ที่ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม สาม เจ็ด ห้า เก้าครับคุณคำจันทร์สาวคำเขตครับ
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ตีได้ไหมครับเอาตีซ้ายเจอขวาคืนไปครับเนี่ยครับ ไม่รู้ว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับแต่ว่ายกที่ห้าก็ยังออกอาวุธกันไม่หยุดครับ
ถือว่าเกมนั้นเบียดแล้วครับ เป็นมวยที่ประกบได้ถูกคู่ฮะ การฟิตซ้อมใกล้เคียงกันนะชื่อมวยชั้นมวยกระดูกมวยพอๆกันนะเกมออกมาอย่างนี้ครับ ขับเคี่ยวมาถึงยกสุดท้ายแล้วตอนนี้ ทางด้านชัยนรินทร์กางเกงสีแดงครับมวยทางด้าน
ตีเข่าขวาครับบุรีรัมย์ฮะ อ่าซ้อมอยู่ที่ ช่องจอมพลาซ่านะครับ
แข้ง แล้วจับในต่อครับแทงเข้าไปตีคืนครับชัยนรินทร์แทงมาตีคืนเอาขยมขยมขยมมาจังหวะไม่ได้ตีไม่ทันเพชรบัวขาวจบแล้วครับยกที่ห้ายกสุดท้าย กรรมการพิเชษให้นักมวยขอโทษขออภัยกันครับสิบริตนักกีฬาครับต้องรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย ต้องเก็บคะแนนยกที่ห้า สุดท้ายก่อนแล้วครับจากกรรมการทั้งสามท่านโดยกรรมการบนเวทีไม่ดูคะแนนนะครับไม่เปิดดูครับ คะแนนจะเป็นความลับครับพับมาไม่ต้องดูครับ ก่อนสุดท้ายครับ แล้วไปที่เทคนิคข้างล่าง
รวมคะแนนแล้วครับผู้ชนะในคู่นี้ครับนักชกมุมน้ำเงินนะครับนั่นก็คือเพชรบัวขาวช่องจอมพลาซ่านะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนชัยนรินทร์เกียรติบุญเกินครับหรือว่าววรัญญายินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้นะครับพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมาครับ
โอ้